สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Man United Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปดูกันที่แฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโหวตผลงานซีซั่นแรกของอโมริมได้แค่ระดับกลางนะคะ หลังรูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมแมนยูต่อจากเอริกเทนฮากตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลงานในฤดูกาลแรกจบที่อันดับ 15 ของพรีเมียร์ลีกค่ะ แล้วก็ไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดได้เลยนะคะ สื่ออย่าง The Athletic ก็ได้จัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลแมนยูเกี่ยวกับผลงานของกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ ผลก็ออกมาชัดเจนแล้วค่ะว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าพอใช้ได้แต่ว่ายังไม่ถึงกับดีนะคะ คะแนนที่ได้รับมากที่สุดคือ 5 คะแนน คิดเป็น 24.5% รองลงมาคือ 1 คะแนนค่ะ อยู่ที่ 4.6% ขณะที่แฟนบอลซึ่งให้คะแนนเต็ม 10 เนี่ยมีเพียง 0.7% เท่านั้นนะคะ แสดงให้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าแฟนบอลส่วนใหญ่มองว่าผลงานของอโมริมในปีแรกยังไม่เข้าตา แม้จะไม่ได้ย่ำแย่สุดขีด แต่ก็ห่างไกลจากคำว่าประทับใจอย่างชัดเจนล่ะค่ะ จากนั้นไปดูกันที่แมนยูปล่อยก้าวแข้งพ้นทีมหลังจากที่หมดสัญญานะคะ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมปรับทีมครั้งใหญ่รับฤดูกาลใหม่ค่ะ ล่าสุดประกาศปล่อยตัวนักเตะ 9 คนที่กำลังจะหมดสัญญาภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ในกลุ่มทีมชุดใหญ่ อย่างจอห์นนี่ อีแวนส์ได้ประกาศแขวนสตั๊ดไปก่อนหน้านี้ ขณะที่คริสเตียน อิริกเซนกองกลางประสบการณ์สูง และวิกตอร์ ลินเดเลฟกองหลังสวีเดน ก็ยืนยันอำลาสโมสรเช่นเดียวกันค่ะ ด้านแข้งเยาวชนจากอะคาเดมี่มี 6 รายที่ถูกปล่อยตัวนะคะ ได้แก่ฮูเบิร์ต กราซิก ผู้รักษาประตู แจ็ค คิงดอน แซม เมเร่ ทอม ไมล์ส เจมส์ โนแลน ทอม วูสเตอร์ ในขณะที่ทอม ฮีตัน นายทวารวัย 39 ปี ซึ่งเป็นมือ 3 ของทีม ยังอยู่ระหว่างการเจรจาสัญญาใหม่นะคะ ก็อาจจะได้อยู่ต่อในฤดูกาลหน้า ด้านสื่ออิตาลีเผยว่าแมนยูอาจจะปล่อยฮอยลุนซบอินเตอร์แบบยืมตัวพ่วงซื้อขาด 45 ล้านยูโรค่ะ มีรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะคะว่าแมนยูกำลังพิจารณาปล่อยราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กให้กับอินเตอร์มิลาน พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ราว 45 ล้านยูโรในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ปี 2025 ฮอยลุนในวัย 21 ปีเคยโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับอตาลันตานะคะ ก่อนจะย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อฤดูกาลก่อน แล้วก็มีแนวโน้มว่าเจ้าตัวอยากกลับไปเล่นในกาโชซีเรียอาอีกครั้ง รายงานระบุว่าตัวแทนของนักเตะได้เริ่มพูดคุยกับอินเตอร์แล้วค่ะในช่วงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ฝั่งงูใหญ่เองก็ต้องการเสริมแกร่งในเกมรุก เพื่อลุยศึกหลายรายการในฤดูกาลหน้า แม้การเจรจาจะยังอยู่ในขั้นต้น แต่ท่าทีของทั้งสองสโมสรและตัวนักเตะบ่งชี้ว่าดีลนี้อาจมีความคืบหน้าในเร็วๆนี้ค่ะ ไปดูกันที่เบื้องหลังดีลซานโชนะคะว่าทำไมเชลซียอมจ่ายแพงเพื่อส่งคืนแมนยูค่ะ แม้ว่าจะมีบทบาทช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็คว้าตั๋วกลับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเจดอนซานโชก็ต้องเก็บกระเป๋ากลับแมนยูค่ะ เมื่อทางด้านสิงโตน้ำเงินครามตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด แล้วก็จ่ายกว่า 5 ล้านปอนด์เพื่อยุติสัญญายืมตัวก่อนกำหนดนะคะ โดยสื่ออังกฤษค่ะวิเคราะห์ว่าอาจจะมาจากเหตุผลดังต่อไปนี้ค่ะ ฟอร์มดีแต่ไม่ตรงใจนะคะซานโชเนี่ยย้ายจากแมนยูมาเชลซีด้วยสัญญายืมตัวค่ะ พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ 25 ล้านปอนด์แต่เมื่อถึงเวลาเจรจาสัญญาถาวรกลับติดปัญหาค่าเหนื่อยสูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับโครงสร้างค่าเหนื่อยแบบใหม่ของเชลซีทำให้ดีลนี้ต้องชะงักแล้วค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยน่าจะมาจากการที่มาเรสกาเริ่มหมดความอดทน แม้จะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีส่วนสำคัญในความสำเร็จฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ผลงานของซันโชกลับไม่สม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะในจังหวะดวลแบบตัวต่อตัวที่ขาดความเฉียบคม อีกทั้งยังมีสถิติน่าผิดหวัง ยิงตรงกรอบ 0 ครั้งตลอด 14 นัดสุดท้าย ส่งผลให้เอนโซมาเรสกากุนซือใหม่เริ่มที่จะหมดความอดทนแล้วล่ะค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือการเปลี่ยนแผนเสริมทัพแล้วก็มีการมองหานักเตะรายใหม่นะคะ เชลซีจ่ายเงินถึง 5 ล้านปอนด์เพื่อยุติสัญญายืมตัวล่วงหน้า โดยมองว่าเป็นค่าธรรมเนียมย้อนหลังสำหรับการใช้งานในช่วงที่ผ่านมา พร้อมหันไปให้ความสนใจเจมี่กิตเทนส์ปีกดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์แทนแล้วค่ะ ทำให้ดีลที่เคยถูกมองว่าเป็นโอกาสคืนฟอร์มของซานโชในลอนดอนจบลงอย่างเงียบงันนะคะ เหลือเพียงคำถามว่าปีกวัย 24 ปีรายนี้จะสามารถกู้ชื่อกลับมาได้อีกหรือไม่ ไม่ว่าจะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าที่อื่นในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะค่ะ ไปดูกันที่กานาโชเคาะเส้นทางใหม่นะคะ หลังหมดอนาคตกับแมนยูโดย 2 ทีมดังชวดการคว้าตัวค่ะอเดฮันโด กานาโช ปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาตัดสินใจวางแผนย้ายทีมแล้วนะคะ หลังไม่มีอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมกุนซือใหม่ของแมนยู โดยเจ้าตัวยืนยันว่ายังต้องการค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วค่ะ สาเหตุที่ทำให้กานาโชต้องโบกมือลาทีมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหากับอโมริมนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่พอใจว่าฤดูกาลที่ผ่านมานั้นย่ำแย่ แล้วก็รับไม่ได้ค่ะที่ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 20 นาที ในนัดชิงยูโรปาลีก ซึ่งแมนยูแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 0-1 เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ จากความต้องการของกานาโชที่ยังอยากเล่นในอังกฤษก็ทำให้ 2 ทีมต่างแดนอย่างนาโปลีจากอิตาลี และไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมนี ซึ่งมีเอริกเทนฮากอดีตกุนซือแมนยูให้ความสนใจ ต้องพลาดการคว้าตัวไปอย่างน่าเสียดายแล้วค่ะ ในขณะที่แมนยูเองค่ะยังฮอตรั้งอันดับที่ 3 สโมสรฟุตบอลที่มีแฟนบอลติดตามมากที่สุดในโลกค่ะ แม้ผลงานในสนามของแมนยูฤดูกาลที่ผ่านมาจะน่าผิดหวังนะคะ จบเพียงอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไม่ได้แชมป์รายการใดเลย รวมถึงพลาดตั๋วฟุตบอลสโมสรยุโรปในฤดูกาลหน้า หลังพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีก ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม แต่ในแง่ของความนิยมแล้วเนี่ยปีศาจแดงยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ได้รับการติดตามมากที่สุดในโลกแล้วค่ะ โดยรายงานของ CIES Football Observatory ที่จัดอันดับ 20 สโมสรฟุตบอลที่มีผู้ติดตามรวมมากที่สุดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ อย่าง X หรือว่า Twitter เดิม Instagram Facebook TikTok และ YouTube ผลปรากฏว่าแมนยูติดอันดับที่ 3 ของโลกและเป็นอันดับที่ 1 ของสโมสรจากพรีเมียร์ลีกเหนือกว่าคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล และสเปอร์ และสำหรับ 2 ทีมที่มีผู้ติดตามมากกว่าแมนยูก็คือเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา 2 ทีมดังจากลาลีกาสเปนนั่นแหละค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของ Sportbar Man United Weekly ที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมพูดจาภาษาปีศาจแดง อัปเดตข่าวสารซื้อขายนักเตะของแมนยูได้นะคะ ผ่านทาง Sportbar News Live วันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนี้เวลา 19:30 น.ค่ะ